สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Roong สิพามารีวิวกีวีเนาะค่ะ ป้าช่างเพิ่นขอมาเนาะจ้ะว่าให้รีวิวให้เบิ่งแหน่ค่ะ เพิ่นบ่เคยเห็นกีวีบ่มีขนนะจ๊ะ นี่ค่ะ กีวีแบบบ่มีขนมันก็สิบ่มีขนนะจ๊ะ เห็นบ่ มันสิคือบักละมุด <laughs> บ้านเฮานะคะ กีวีมีขนมันก็สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ ขนมันก็สิหลายแหน่นะจ๊ะ เดี๋ยว Roong จะสิผ่าลูกบ่มีขนก่อนนะจ๊ะ ให้เบิ่งก่อนนะคะ ว่าข้างในมันสิเป็นแบบใดนะจ๊ะ นี่ค่ะ สีข้างในก็จะเป็นสีออกเหลืองๆ แบบนี้นะจ๊ะ Roong ก็สิฝานเปลือกออกเลยค่ะ นะคะ โอ้ แดดไหม้แล้วค่ะ วันนี้แดดดีอีกแล้วค่ะ น้องหมากับพ่อน้องหมาบัดนี้ ส่วนตัว Roong ก็มักทั้งสองนั่นแหละค่ะ แซ่บทั้งสอง แต่อันสีเขียวมันก็เคยกินแต่สีเขียวเนาะค่ะ อันนี้สีเหลือง อันนี้แฟนมักค่ะ มันสิออกเปรี้ยวๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยมาซิมนะจ๊ะ ฝานแล้วก่อน ได้แบบนี้แล้วเนาะค่ะ สิฝานลงอันถ้วย ฝานเป็นคำเป็นคำอะ ไว้ลูกชายเนาะค่ะ แบบนี้นะจ๊ะ ฝานแล้ว สิบ่ลูกได้มันนะ Roong สิเอาลูกใหญ่นี่ค่ะ พอลูกอันมีขนมันก็สิเป็นสีแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ เห็นบ่คะ สีเขียว ขนมันหลายค่ะ ปกติเขากินกีวีเขาก็จะผ่าครึ่งเอาส่วนอันนี้เลยนะจ๊ะ ส่วนตักกินเอานะคะ นี่ก็ฝานให้ลูก เด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนค่ะมื้อนี้ ลูกสาวไข้ค่ะ ก็เลยคนพี่ก็เลยบ่ให้ไปนำค่ะ ย่างกลับจากโรงเรียนสงสัยมันหนาวเกินเนาะจ้ะ สิได้แบบนี้เนาะค่ะ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ สีแบบนี้ แล้วเราจะย่าสิฝานลงจานก่อนค่ะ เดี๋ยวสิหั่นอันสีเหลืองๆ ให้เบิ่ง เสร็จแล้วค่ะ ก็สิได้แบบนี้เนาะ หน้าตากีวีก็ได้ เห็นบ่คะ สิมีอันสีเขียว สิมีสีเขียวกับสีเหลืองค่ะ อันสีเหลืองนี่สิเป็นอันบ่มีขนค่ะ อันสีเขียวนี่สิมีขน เห็นบ่คะ เอามาซิมเบิ่งเนาะค่ะว่าอันใดแซ่บ อันนี้สีเขียวค่ะ มันก็สิออกหวานๆเปรี้ยวๆเนาะจ้ะ สีเขียว มาเบิ่งสีเหลืองค่ะ สีเหลืองสิเป็นแบบนี้นะคะ มื้อนี้สีเหลืองน่าจะสุกงอมค่ะ งอมกว่าสีเขียว นางก็เลยสิออกหวานกว่าค่ะ ปกติอันสีนี้ถ้าเกิดบ่ทันได้สุกนะคะ มันสิออกรสชาติเปรี้ยวนำเนาะจ้ะ แซ่บทั้งสองค่ะ รสชาติก็คล้ายๆกันค่ะ แต่ต่างจากสีซื่อๆจ้ะ สีมันสีเหลืองไหม แซ่บอยู่ค่ะ อันนี้สิออกส้มหน่อยนึงค่ะ อันนี้สิออกหวาน โอเคค่ะ คลิปนี้นาตยาก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะ มารีวิวให้ปาลีเพิ่นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นาตยาด้วยจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย